วิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ศิลปินพื้นบ้านล้านนาหนึ่งในอาชีพอิสระที่ไร้หลักประกันใดๆได้รับผลกระทบอย่างเดือนอย่างหนักนะคะ เนื่องจากงานแสดงต้องถูกยกเลิกทั้งหมดตอนนี้ขาดรายได้กว่า สอง ปีแล้วค่ะ หลายคนเขาก็ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพครอบครัวกันค่ะ
เป็นประจำทุกวันที่นายมานิตรินยะหรือเทิดไทยชัยนิยมศิลปินนักร้องล้านนาที่เคยเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างมากในอดีต ต้องหันมาทำงานรับจ้างดูแลร้านจำหน่ายรถมือสองในตำบลสันกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับค่าจ้างวันละสามร้อยบาท มานิตบอกว่าการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้มีคำสั่งปิดสถานบริการและสถานบันเทิง งานแสดงต้องยกเลิกทั้งหมดจึงหันมาขายปลาทูในตลาดสด แต่การระบาดระลอกสองก็ทำให้มีคำสั่งปิดตลาดจึงเลิกขายและหันมารับจ้างรายวันเพื่อให้มีรายได้จุนเจือครอบครัว
ถามว่ามันเพียงพอไหมมันมันไม่เพียงพอหรอกครับเพราะว่า เราผมมีลูกสองคนลูกผมตกงานลูกผมเป็นนักดนตรีเรียนจบแล้วเป็นนักดนตรี เล่นตามในผับ จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งวงกับเพื่อนๆก็หมดสิทธิ์ ลูกคนเล็กเรียนอยู่ นะครับก็ ถือว่าจุดเนี้ยมันมัน แต่ผมนี่อดได้ครับอดได้แต่ขอให้ลูกมีกินให้ลูกมีเรียน
ธนเชษฐ์นามวงศ์หรือรู้จักกันในนามเหินฟ้าหน้าเลื่อมเป็นนักร้องนักแสดงอีกหนึ่งคนที่วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเปลี่ยนบทบาทจากศิลปินมาเป็นเกษตรกร ดูแลสวนลำไยเนื้อที่หนึ่งไร่ในตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ธนเชษฐ์บอกว่าก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า เคยมีรายได้จากการแสดงคืนละนับหมื่นบาทแต่เมื่อเกิดโรคระบาด การแสดงจึงถูกยกเลิกทั้งหมด ที่ผ่านมาเคยลงรับสมัครเลือกตั้งทั้งการเมืองระดับชาติและระดับท้องถิ่นแต่ก็สอบตก จึงหันมาทำการเกษตรโดยลดรายจ่ายในครอบครัวลงทั้งหมดเพื่อปรับตัวให้อยู่กับสถานการณ์โควิดให้ได้
เขาบ่ต้องไปพะวงเรื่องว่ามันจะหายเมื่อใดเขาพะวงว่า เขาเอาอย่างกินดีกว่า เขา มาพะวงเรื่องการเป็นอยู่ดีกว่าว่าเขาจะทำไมหากินอย่างเอาตัวรอดเอาชีวิตรอด อยู่ได้ไปวันๆอันนี้ดีกว่านะครับ ปรับตัวเลยครับผม อย่างนักร้อง <laughs> จากถือไม้ มาถือขบก <laughs> ปรับหมด
ศิลปินล้านนาจำนวนไม่น้อยในจังหวัดเชียงใหม่ แม้มีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์สืบทอดมรดกภูมิปัญญาแต่กลับมีอาชีพที่ไร้หลักประกันใดๆเมื่อเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ขณะที่การสำรวจของสภาวัฒนธรรม พบว่ากลุ่มศิลปินพื้นบ้านและเครือข่ายผู้ประกอบการด้านศิลปวัฒนธรรมแขนงต่างๆในประเทศมีมากกว่า สองหมื่นหกพัน คน